อันนี้ให้มาสองใบแต่เราเอาขึ้นมาโชว์ใบเดียวนะ อันนี้ พิมพ์ว่าพัชชาด้วยนะ อันนี้ส่งมาให้สีเหลือง รอบที่แล้วสีม่วง เห็นไหมใครว่าออนไลน์ไม่ดีคะ มาทางนี้เลยค่ะ ออนไลน์เนี่ยเพื่อนรักออนไลน์ไม่เคยเจอหน้าเลยนะ เป็นลูกศิษย์โค้ชพัชชาเหมือนกันเห็นไหม เขาเป็นโรงงานค่ะ ผลิตแบบหลายอย่างมากเลยเกี่ยวกับพลาสติกแก้ว โอ้ทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วแล้วเนี่ยค่ะ พอแก้วเสร็จก็เนี่ย ในการที่จะยิงเข้ามาว่าจะเอาว่าอะไรบ้างเนี่ย มีทุกอย่างเลย <coughs> ที่พวกเราทำกันนะคะ ที่รักคะก่อนดูไพ่นะคะ พวกเราจะต้องทำสิบสองวงล้อชีวิตของเราให้เต็มด้วยคุณตีนามาค่ะ โค้ชตีนามาค่ะยินดีต้อนรับโค้ชตีนาด้วยนะคะ วงล้อที่พี่โมนาออกมานำเสนอทุกวี่ทุกวันได้แก่วงล้อด้านจิตวิญญาณ ด้านภาพลักษณ์เอกลักษณ์ที่โดดเด่นหรูหราดูแพงดูดี มีชาติตระกูลนะคะ อันดับที่สามอารมณ์ค่ะ อารมณ์ที่พวกเราเหวี่ยงวีนลังเลสงสัยกังวลน้อยอกน้อยใจเสียใจเศร้าแสบอยู่ที่อารมณ์นะคะ แล้วก็ด้านอาชีพ ความรัก ความรักมาก่อนอาชีพ ความรักอะไรล่ะ หนุ่มสาว เหมือนรักเธอ เธอไม่รู้หรอก เก็บไว้ในใจก็พอ